จากสุภาษิตจีนที่ว่ารู้คนรู้หน้าไม่รู้ใจ น่าจะเป็นคำพูดที่พอจะอธิบายได้ถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์นะคะ วันนี้ค่ะเราก็เลยมีหนังสือเล่มหนึ่งที่จะช่วยให้คุณขยับเข้าใกล้ความลับในจิตใจของมนุษย์กับหนังสือเล่มนี้ค่ะ อ่านคนทะลุใจค่ะ
อ่านคนทะลุใจเป็นหนังสือที่จะช่วยให้เราศึกษาและวิเคราะห์ความคิดอ่านของผู้คนที่ไม่ใช่เพียงการคาดเดา แต่เป็นการสังเกตพฤติกรรมที่หล่อหลอมบุคคลนั้น ผ่านกรณีศึกษาจากวรรณกรรมและปรัชญาตะวันออกในเชิงรัฐศาสตร์จากหลากยุคหลายสมัย อาทิ ชุนชิว จ้านกั๋ว ราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์ฮั่น รวมถึงจากวรรณกรรมชิ้นเอกอย่างสามก๊ก มาวิเคราะห์ผสานกับจิตวิทยาและประวัติศาสตร์ในการศึกษาเรื่องของการอ่านคน เพื่อให้เข้าใจถึงความรู้สึกนึกคิดของผู้คน โดยผู้เขียนได้คัดเลือกมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ เหตุการณ์ที่สั้น กระชับ และเข้าใจง่าย เพื่อให้ผู้อ่านสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เช่น ศิลปะการอ่านใจผู้มีอำนาจ การอ่านใจลูกน้องจากพฤติกรรมการทำงาน อ่านความไม่รู้จักพอผ่านความงามของสตรี การทำนายอนาคตผ่านประวัติศาสตร์ ที่แต่ละเรื่องแต่ละบทวิเคราะห์จะช่วยให้คุณเข้าถึงจิตใจของผู้คนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ